ยังอยู่ในเรื่องของพี่ๆทหารค่ะไปดูกันที่กองพันทหารราบที่2ค่ะกรมทหารราบที่13ได้จัดกำลังพลนะคะจิตอาสาร่วมสืบสานพระพุทธศาสนาค่ะทหารจิตอาสาร่วมทำบุญงานหล่อพระค่ะ กรมทหารราบที่13นะคะโดยกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่13ได้จัดกำลังพลจิตอาสาค่ะช่วยเหลืองานคณะสงฆ์และชาวบ้านในพื้นที่ร่วมทำบุญหิ้วปูนหล่อพระสมเด็จองค์ประถมองค์ที่123ค่ะหน้าตัก10เมตรสูง15เมตรณวัดป่าโนนยอตำบลหนองว่าอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะในครั้งนี้นะคะเนื่องจากความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่แล้วก็แรงศรัทธาของคณะลูกศิษย์ค่ะเพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัยสร้างบุญกุศลและก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้คนรุ่นหลังนะคะได้ระลึกถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อช่วยเหลืองานสาธารณกุศลและก็ส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาถือเป็นการดำรงไว้นะคะซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้คงอยู่สืบไปค่ะ
นี่คือแรงศรัทธานะคะที่เขาจะมา
ค่ะ
ทำพิธีนี้ร่วมกันกับพี่น้องประชาชนค่ะ
ต้องมีใจล้วนๆค่ะที่จะมาช่วยสาธุบุญด้วยค่ะ